เรา ไม่ใช่แมปหรอกเราสร้างเอง ใช่มั้ง
ในที่สุดโทรศัพท์ผมก็คือ
นี่ เครื่องบินของเรามาแล้วนะ เครื่องบินอะไรวะ สายการบิน
สายแกง
แอร์เชีย มาดูได้เลย เครื่องบินลำใหญ่มาก
พอดีโทรศัพท์มันถูกซ่อมอ่ะ เพิ่งลบมาครับออกไปเมื่อ่กี้เดี๋ยวโหลดกลับมาแป๊บหนึ่ง
นี นี่นะคะ เราจะมาขึ้นเครื่องกันเลย นี่ประตูขึ้นเครื่องอยู่ทางนี้ นี่ โอ้ยโอ้ยค้างเลยใครเข้ามาวะเนี่ย อีเลิร์ดแน่เลย เออ เข้ามาเสือกตลอดเลยค่ะ นี่ เราเดินเข้าไปในเครื่องบินกันเลยนะ เราจะเห็นว่าเครื่องบินนี่ ให้ดูข้างนอกก่อน
โหลด
สวยไหมล่ะ เครื่องบินเรายังกับปลาฉลามเลยนะคะ นี่ เราก็เข้าไปเลย
อืมเกมเล่นเกม
โอ้โห เครื่องบินที่โล่งที่สุดที่เคยเห็นมา
ตั้งแต่
สวยมากค่ะ เครื่องบินจริงๆมันเป็นอย่างนี้ป่าวะ ไม่เป็นเนาะ มันจะเป็นอะไร ที่นั่งเยอะๆ เป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างนี้
ผมเคยเห็น
นี่ชั้นสองของเครื่องบินนะคะ นี่
ไหมคะสร้างได้
วาย อะไรเนี่ย ใคร ใครปาเนี่ย เออ เอายาย อุ้ยทำของเขาพัง ไม่ใช่ของเรานี่แหละ ทำไมนี้ไปก่อน ขี้เกียจ นี่ถ้าจะนอนก็นอนได้ อันนี้ยังเหมือนนอนนิ่งอยู่
ได้ยินเสียงมันบอกปังปังบอกเจอ
ออกเดี๋ยวกว่าขี้เกียจเดินดูแล้วคนเหนื่อยเลย
เจอ เลอเสมอ
ท้อ เราลงจากเครื่องบินนี้ดีกว่านะ มันลำใหญ่เกินเราไม่สามารถจะ โอ้โห นี่ เราลงจากเครื่องบิน ตึงตึงเตาะตึงตึงตึงเตาะตึงตึงตึงเนี่ยเรามีบ้านพักพิเศษของเรา เอาไว้ดูเครื่องบินของเรา ตื้อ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  บ้านนี้มีอะไรหันษาหรือไม่ เข้าไปดูกันเถอะ อ้าวไม่มีเลย ไม่มีเลยเลย เฮ้ย
ผมโดนหลอก
งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกัน